เก้าอี้ร้อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดชัยชนะแรกก็ยังไม่พออโมริมยังเสี่ยงโดนปลด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ นะครับ ต้องบอกว่าอนาคตของอโมริมนั้นชักไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ ตอนนี้เก้าอี้กุนซือของเขานั้นกำลังสั่นคลอนเลยนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถือว่าเสริมทัพนักเตะเนี่ยโดยใช้เงินเป็นจำนวนมากครับ ผลลัพธ์มันก็ยังออกมาไม่ดีนะครับ แต่ในพรีเมียร์ลีกสองเกมแรกนะครับ เขาเองก็ยังไม่ชนะทีมไหนได้เลยครับ นั่นจึงทำให้แรงกดดันครับตกอยู่บนบ่าของกุนซือหนุ่มรายนี้เต็มๆครับรูเบน อโมริมนะครับเป็นกุนซือชาวโปรตุเกสครับวัย สี่สิบ ปี ที่เข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางความหวังที่จะพลิกสถานการณ์ของทีมให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่การออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นั้นกลับไม่เป็นไปตามที่ฝันไว้ครับสามเกมแรกของฤดูกาลครับยูไนเต็ดนั้นทำได้แค่เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกมครับ โดยเป็นการแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกครับ เสมอฟูแล่ม หนึ่งต่อหนึ่ง แบบน่าผิดหวัง และล่าสุดช้ำสุดๆกับการตกรอบคาราบาวคัพด้วยการเสมอกิมบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูนะครับไป สองต่อสอง ก่อนที่จะแพ้ในการดวลจุดโทษ สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครับ แต่สิ่งที่ทำให้กระแสนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมครับ ก็คือยูไนเต็ดนั้นเพิ่งจะทุ่มงบประมาณเสริมทัพทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์ดึงผู้เล่น big name หลายรายเข้ามาครับ แต่ทีมนั้นก็ยังหาสมดุลไม่เจอครับ เกมรุกไม่คมและเกมรับนั้นก็ยังมีช่องโหว่อีกมากครับ แต่ก็มีแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มองว่าอโมริมนั้นควรจะได้รับเวลาในการสร้างระบบ แต่อีกฝั่งก็เริ่มหมดความอดทนครับ เพราะทีมใหญ่ขนาดนี้ไม่ควรใช้คำว่าลองผิดลองถูกนานเกินไป และสื่ออังกฤษครับยังรายงานอีกว่าบอร์ดบริหารเริ่มจะกังวลแล้วครับ แม้จะต้องจ่ายค่าชดเชยปลดสูงถึง สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านปอนด์ก็ตามครับ แต่แล้วในที่สุดครับชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลก็มาถึงเกมกับเบอร์ลี่ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นซัดจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับให้ทีมคว้าสามแต้มสำคัญไปได้ครับ โดยอโมริมครับก็ได้ออกมายอมรับกับสื่อว่าเขาไม่ได้ดูจังหวะยิงจุดโทษเพราะมั่นใจว่ากัปตันอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะไม่พลาดแน่นอนครับ แม้จะได้ชัยชนะครับแต่ความไม่มั่นคงก็ยังคงอยู่นะครับโดยสื่อรายงานว่าสโมสรยังคิดที่จะปลดอโมริมแต่หากผลงานไม่ดีขึ้นก่อนจะเบรกทีมชาติจะมีการประชุมกับฝ่ายบริหารอย่างจริงจังครับแล้วก็มีการพูดถึงกุนซือคนอื่นเพื่อเป็นทางเลือกอีกด้วยครับเรียกว่าอนาคตของอโมริมนั้นยังเต็มไปด้วยความกดดันและคำถามใหญ่ตอนนี้ก็คืออโมริมจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ พรีเมียร์ลีกนั้นไม่เหมือนบอลโปรตุเกสที่เขาเคยคุม มันโหดกว่าดุดันกว่า และทุกเกมก็มีแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามอง อีก สองสาม เกมต่อจากนี้ครับ จะเป็นบททดสอบสำคัญครับว่าอโมริมนั้นจะกอบกู้สถานการณ์ของทีมได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นกุนซือรายล่าสุดที่ไม่รอดจากเก้าอี้ร้อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และคุณล่ะครับคิดว่าอโมริมนั้นควรจะได้เวลาในการทำทีมเพิ่ม หรือคิดว่าแมนยูต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที